โอ้สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาชม การกู้นะครับอีซูเดก้า สองเจ็ดนะครับรถบรรทุกอ้อยครับ ถนนยุบครับ <coughs> อ้อยเต็มคันนะครับอ้อยเต็มคัน เดี๋ยวมาดูกันหน่อย อืม โอ้ อันตรายมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งแมคโครกันบ้างครับ ต้องเอาอ้อยออกก่อนครับ อยู่กับ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม <coughs> ก็ ครับหน้าที่เก็บกู้โดยอาจารย์หมิงครับอาจารย์หมิง มือปืนเสียอ้นครับ ขอใช้มุมกว้างแล้วกันจะได้เห็นกว้างๆหน่อย ต้องเอาอ้อยออกก่อนครับ ล้มแต่ตัวแม่ครับนู่นตัวลูกจอดอยู่ข้างบน คนขับปลอดภัยดีนะครับ ก่อนจะมืดพี่น้องก่อนจะมืด คนขับปลอดภัยครับไม่เป็นอะไรก็ถือว่าดีแล้วครับโชคดีไป รถเราซ่อมได้ครับ ได้รับการอนุเคราะห์เครื่องจักรมาจากเสียอ้นครับ โอ้ เอส เค สองร้อยเลยครับต้องใช้สองร้อยครับ อาจารย์หมิงรับหน้าที่นะครับไอ้หนุ่มรูปหล่อ <laughs> ไอ้หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ ไม่ค่อยเข้ามาในดงเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ เหตุเกิดที่แถวแถวอำเภอละหารทรายนะครับ โอ้ มาด้วยกันกี่คนสี่ห้าคนสามคนสี่คน อ๋อ
สี่คนกับไมโคร
สี่คนก็ไม่โค โอ้มืดใช่ปะแง่ไม่เห็นเลยดินี่
ย้อนแสงเลยวันตกฝั่งนู้น
เออ มันย้อนแสงหน่อย อยู่ทางนู้นมองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวจะมืดแล้วครับ โอ้ เห็นป่ะนี่ ได้เปิดไฟแล้วครับ ยันแบงค์ ถ้าเราถ้ามันล้มคันหนึ่งนี่ เอาคันถ้ายกขึ้นแล้วเอาใส่คืนนี่หมดไหม ผมว่าไม่หมด เออ
มันไม่ได้เรียงไง
เนาะมันไม่ได้เรียงเหมือนตอนที่เอาขึ้นแรกๆได้เนาะ ถ้าอย่างถ้าอย่างสมมุติว่า ตอนแรกอะเราคีบขึ้นไปแล้วเขาสับไง อันนี้ถ้าเอาขึ้นปุ๊บเอาใส่คืนนี่ไม่หมดเลยนี่เนาะ
ไม่หมด
สองคันนู่นละมั้ง สองคันเดียว
มันปุยปุยหมดแล้วน่ะ
เออ ไปไปเลย โอ้มืดจนได้ก็จะได้ยกในค่ำหมดแล้วนี่ มองเห็นไหมนี่ มองเห็นแต่ตามแมคโครแล้ว มีแต่ไฟแมคโคร ถ้ามืดค่ำก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ว่าจะเอาอ้อยออกเสร็จครับ อ๋อดึง มิงต้องไปอยู่ฝั่งนู่นแล้วมั้งหนู
เดินมาดันเอากันนะ
โอ้มันก็ออกยากเหมือนกันนะอ้อยนี่นะ <laughs> คูดอ้อย
เดินมาเนี่ยดันเอา
ทีมงานครับ จันแบงค์ โอ้มันทำไมลางๆงี้วะ กลางคืนมากล้องไม่ค่อยได้ด้วย
ว่าเดินมานี่ดันไปนู่นง่ายกว่านะ
อืม
เอามือจิกเอาเลย
ข้างหน้าหมดแล้วบอกข้างหน้าเนี่ย น่าจะเหลือน้อยแล้วมั้งเนาะ
เหลือน้อย
ออกไม่ออกล้อแบบนี้ รถ รถวิ่งของหวานครับ ดินสุดดินสุด โว้ว สองเที่ยวนั่นแหละเขาว่านี่เขามาทอยเอาคืนนี่สองเที่ยวสามเที่ยวไปแล้ว โอ้ยยุย ดินในนี้ก็ ไม่แห้งดีเท่าไหร่ แต่ก็พอยืนได้ครับ โอ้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 ระวังครับ โอ้ท่วมแมคโครแล้วเนี่ย โอ้เยอะแท้วะ ดูคันเดียวโกยออกไปกองใหญ่เนาะ <laughs> โอ้
นี่แต่มันอย่างนี้แหละเนี่ยมันใหญ่มากหรอก
เออ โอ้แถวอันนี้เขาตัดอ้อยไฟด้วยเนาะ แถวบ้านผมเขาไม่ค่อยเผากันแล้วไหม
นะ
เขาตัดอ้อยสดไหม ทางนู้นน่ะ เห็นเขาตัดอ้อยสดเยอะน่ะ เขาเขาไม่ค่อย
อันนี้มันอ้อยหนีน้ำ
อ๋อ
อ้อยหนีน้ำน้ำนาปังไง
ครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้
ครับ
อ๋อเขาทำนาปังเยอะกว่าแถวนี้
แม่นหมดลงไปขนาดติดอ้อยลงไปผมยังแม่นหมดเลย
อ๋อ
นี่ขนาดไปนี่มันยังไหลเข้าอีกเลย
ครับโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็อันตรายตัวเราวิ่งอ้อยวิ่งอะไรเนี่ย เออ แถวนี้ทำนาปังเยอะเนาะ เออนั่นแหละ จีเรือ เอาออก
กี่ตันเนี่ย
ฮะ
กี่ตันเนี่ย
หืม
กะว่ากี่กี่ตัน
ก็ประมาณยี่สิบ
เฉพาะตัวแม่นี่นะเฉพาะอ้อยนี่เหรอ
โอ้ยประมาณยี่สิบกว่าตัน
อ๋อยี่สิบตัน
ยี่สิบถ้าขึ้นรอบสองก็ประมาณสิบสองสิบสาม
เออเกือบหมดแล้วนี่ เหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวให้เขาเตรียมพื้นที่ดีๆก่อนครับ
โอ้แต่เป็นงี้ก็จ้างไม่โคตาขึ้นนะอัด
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวมันจะนานเกินไป ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ